เบรกบูทไม่ได้จริงว่ะตรงเนี้ย เบรกบูทไม่ได้ว่ะ รถมันโหลดเตี้ยจัด โอ้โห โอ้ยเอ้ยสัส มันไม่แรงเลยวะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงท้าเยี่ยเซิร์กเดิมพันกับกูป่ะมึงไปท้าไดออน
ครับลุง1-1ครับ
เออ ท้ามันได้เดิมพันเปล่า
อะไรนะครับลุง1-1เดิมพันกับพี่เซิร์คเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมโทรให้
มึงท้ามันดิ กูอยากรู้ว่ากูพัฒนาขนาดไหน ช้าไปเหรอวะเบรกบูท ต้องเร็วกว่านี้เร็วขึ้นกว่านี้นารูโตะ
พี่เซิร์คบอกว่าเท่าไหร่เล่นเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้
พี่เซิร์คถามว่าแพ้จบโลไหมลุง
มาเด
เล่นกันถึงชีวิตเลยเหรอ
มาเด โอ้โหทำความเร็วไม่ได้อีกไอ้เหี้ยเสียดายไม่เป็นไร ขอลองดูเวลารอบนี้ก่อน เวลาแบบไม่ดี
ไอ้สรุปวันนี้มีซ้อมป่ะ
มีครับพี่ ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง ทำไมหรอ
ก็คิดว่าไม่มีเห็นใครไม่อยู่
ไปจะไปดู TikTok เหรอ
อ้าว เจอใครวะ
รถถังพี่
สั่งก็บอกว่าชั่งน้ำหนักไม่ผ่านนี่
ได้
รถถัง
ไอ้เหี้ยน้ำหนักเกินไป 0.5 แล้วก็ทำให้โดนลิฟต์เข็มขัดอ่ะ ได้เข็มขัดไม่พอด้วยแล้วก็ ต้องไปแบ่งค่าตัว2 ล้านอ่ะให้เขาอ่ะเพื่อที่ให้เขามาชกด้วยอ่ะ
แต่แม่งน้ำหนักนิดเดียวนะตดก็หายแล้วอ่ะ ขี้รอบหนึ่งน้ำหนักก็ลดแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
0.5
ไอ้เหี้ยน้ำหนักนะไม่ใช่ลมเลยกระเพาะ
ไม่เอาจริงๆขี้รอบหนึ่งก็ลงแล้ว
รถถังพี่เห็นสภาพตอนช่างไหมจะไม่เหลือขี้ในลำไส้อยู่แล้ว
ซี่
เนี่ยลำไส้นี่แทบจะรีด
ไม่จะหมดทั้งไส้ลง
มึงว่าเขาเอาไส้ออกมาอย่างว่าเขาก็ได้จะขี้ได้จะขี้อะไรหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห เอาไส้ออกมารีดอ่ะ รีดหมดอ่ะน้ำเนินสู้ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วยังเกินอ่ะ
โอ้ยเฮียช้าจัดไม่เป็นไรลองดู เวลาไม่ดีเลยอ่ะไอ้เฮีย
อันแรกอีก4 นาทีนะอันแรกอีก4 นาที เป็นนักข่าวสอง
โอ้เบรกบูทก็ไม่ติด ลองดูกันเท่าไหร่3 นาทีของเขา3 นาทีเท่าไหร่วะ3 นาที 28ป่ะ3 นาที 28ใช่3 นาที 28โอ้น่าจะนั่นแหละผมน่าจะ30กว่า3 นาที 30 3 นาที 30กว่า ต้องเบรกบูทช่ำๆหน่อยเอ็กเจจริงๆมันเบรกบูทง่ายนะแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันยากกว่าคันอื่นจังวะ มันต้องไม่โหลดปะวะคันเนี้ย 25 3.35ไม่ดีเลย คือขับแย่มาก ขับแย่แบบสัสๆโหขนาดขับแย่เนี่ยไอ้เหี้ย เบรกบูทก็ไม่ได้ด้วย เบรกบูทก็ไม่ได้ด้วยนะ เบรกบูทไม่ได้ด้วย ไอออสยังไงเดี๋ยวไอเซิร์กอะยังไงอะ
เขาตัดสายผมไปแล้วอะเดี๋ยว
อะไรอะ
คุยไม่นานรู้เรื่องสงสัยกลัวลุงอะ
ร้านแดงเร็วผ่านมี3คนนะตอนนี้เราขาดอีก2ใครมา
กลัวเหรอ
โอ้อะไร
กลัวเหรอ
เอางี้อยากตายใช่ไหม
กลัวเปล่า
ตายใช่ไหม
กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวกำลังไป
เดิมพันใช่ไหมเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ ล้านหนึ่ง
ชีวิตไง
ได้มาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน
รีบตายเหลือเกิน อยู่เลเวลล่างมาเก็บของ
เร็วเร็วเร็วรออยู่
แดงขาด2นะ
ต้องเบรกบูทให้ได้อะไอ้เหี้ย เนินมันยากอย่างวะเบรกบูทอ่ะ เนี่ยคือจังหวะตะกี้นี่คืออะไรวะล้อมันลอยเยอะหรอทุกคน ล้อมันลอยเยอะเกินไปหรอ
ได้ครับพี่
นี่มาตินจันทร์อังคาร
อันแดงมีใครมาเติมไหม
ขาด2
ครับมาตินซ้อมเหรอครับ
นี่กูบ้าแล้วนะร้านแดงอ่ะ
ใช่ครับอุ้ย อย่า
เอาขึ้นรถ
มันต้องเบรกบูทให้ได้ช่วงเริ่มต้นเว้ยมันจะลดเยอะกว่านี้อีก
รีบมาช่วยพี่เติมร้านแดงหน่อยเนาะ
ไปร้านแดง ขาด2นะ ถ้าแบลลี่กับพี่หานมาก็เต็มอีก50วิงัดได้ มีร้านอื่นอีกนะที่มันงัดได้อะพวกพาวอะไรเงี้ยที่แบลลี่ไปงัดตอนต้น
อ๋อรู้แล้ว
มันมีแดงมีพาวมีฮก
เนินมันสูงมันเยอะไป
มาดีเล่นปะมาดีไปฝั่งของคุณใช่ไหมมาดี
พี่ผมอยู่สี่เดียวเล่นร้านอื่นเลย
มันไม่มีใครอะฝั่งของคุณอะ
ใช่ฝั่ง
มันมีตีพัดอยู่ฝั่งของคุณอะ
ใช่ไงเดี๋ยวผมไปเล่น
มาดีเล่นฝั่งของคุณ
ของคุณไล่
อันนี้เวลาเท่ากับ32เลยเฮีย
แล้วพาวมีใครงั้นไหมตรงแถวร้านพาวที่เหลือไปเล่นพาวได้ อินเอล เดี๋ยวที่งั้นลงให้นะไอ้ร้านแดง
ร้านแดงขัดหนึ่งแบรี่มาปะ
ที่กำลังมา
โหเวลาเท่า32เลยสัตว์
รีบ
ยาปั๊ม
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
จบหลุมรอบนี้แจกกันนั้นจะไปแล้วนะ
เฮ้ยคุณซับด้วยนะครับ
นิวเซิร์ฟนอกขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
ขอน้องออนิวขอบคุณครับน้องชาย
งั้นแบ่งกันคนละครึ่ง
ผมรู้ละ
ถ้าเราเสียเขาเสียเราไว้นี่ได้แล้ว
ได้เลยก็คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ถือว่าดีลกันนี่
มาโคอยู่ไหมมาโค
โอ้ยเฮียเนินสูงไปยัดแม่ มันไม่ต่อโต้เหรอ ใช่เหรอ โหแม่งดิฟอีก
ก็เดี๋ยวร้าน ปูนกันได้แล้วนะมีใครไปงานร้านปูนปูนก็ได้นะเพราะ ปูนออก
เธอไปหลอยได้ปะมีใครหลอยร้านปูนปะถ้างั้นอะ
เสร็จแล้วพี่
แล้วนะเสร็จแล้วนะ
แดงมาครับ
โหไม่บูทว่ะ
เดี๋ยวตัวเดียว
3 4 4กว่า
เดี๋ยวตาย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 
เจอของยัง
เจอแล้ว
ผมขับไปงั้นปูนรอนะพี่ฮะ
เออ
ต้องเบรกบูทตรงนี้ให้ได้อะไอ้เหี้ยทำไม่ค่อยได้ว่ะตรงเนี้ย อันนี้ไม่ได้เบรกบูทนะ เนินอย่างเดียว โอ้
แล้วเสร็จแล้ว นะ
ออกมาขึ้นรถเลยถ้างั้นขึ้นรถเลย
โอเค
ลงแล้ว
แล้วเขาลงแล้วเขาลง
อ่า อยู่ไหน
ไหนอ่ะเนี่ยอยู่ไหนอยู่อะไร
กำลังไป รอก่อน
โอเค
โอเค นี่เวลาไม่ดีนะแต่ได้ที่หนึ่งเลย เวลาไม่ดีนะเวลาไม่ดี แต่ก็ได้ที่หนึ่งอยู่ผมต้องอยากได้มากกว่านี้สัก 3.25 ก็ได้
เอาศพเขาออกไปด้วยเอาดึงศพเขาออกไปด้วย
เวลาไม่ดีแต่ก็ได้แล้วละ
ออกไป
หมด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 แล้วหมดแล้วหมด
เรียบร้อยหมด <coughs> ที่หนึ่ง เนี่ย ที่หนึ่งกดตลอดการเนี่ย
รับเอฟโทษโทษโทษ
ที่หนึ่งหมดละ
เอาแค่หมอเห็น
เกี่ยวที่คอมบอกแล้ว ยังไงก็เกี่ยวที่คอมเห็นปะพอมีคอมปุ๊บต่อให้เราจะทำดีขนาดไหนจำได้ไหมวันที่เรามาเล่นรอบแรกอะ
ไปร้านปูนปะ
ที่เล่นแบบเช้าๆเลยอะตั้งใจแบบสุดๆอะถ้าเป็นคอมผมตอนแรงตอนนั้นอะเวลาน่าจะดีที่สุดแล้ว
กลางร้านไก่ร้านกลาง
ต่อพี่ แค่ผมไปร้านเอซต่อพี่หาหลังจากกูเสร็จนะใช่ผมไปเอซต่อ
กลางเผาใครเล่น
งั้นเราไปดูกลาง
เดี๋ยวไปรถตำรวจต่อรถตำรวจเดี๋ยวไปรถตำรวจต่อ
แบรี่งัดพาวแล้ว
ขอตำรวจชั้น
ไม่มีคนงัดกลางพาวรอบ
ไม่มีรอบนี้ไม่มีเลย เพราะว่าจะให้ฝั่งมาดีไล่ไปไง
งั้นให้มาดีไล่ไปเลยเราไปดูกลางพาว
เล่นได้กลางเล่นได้มันขึ้นเลดี้
ใช่ <laughs>
มากลางมา
ผมดูใน FC อยู่